สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันว่าไหมครับว่าไอ้เจ้าสมการคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็เหมือนรหัสลับอะไรสักอย่างที่รอให้เราไปไขปริศนาของมัน วันนี้แหละครับ เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดู มองการแก้สมการให้เป็นการผจญภัยของนักสืบ ที่เป้าหมายหลักของเราก็คือการค้นหาค่าที่มันซ่อนอยู่นั่นเอง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้เลยดีกว่า อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในเครื่องหมายเท่ากับ อืม หลายคนอาจจะมองข้ามมันไปนะ แต่จะบอกว่านี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดของการไขปริศนาทั้งหมดเลย มันคือเรื่องของความสมดุลที่ต้องเป๊ะ ต้องสมบูรณ์แบบ คือถ้าจะให้นิยามกันแบบง่าย ๆ เลยนะ สมการเนี่ย มันก็คือข้อความที่บอกเราว่าของสองสิ่งเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเป๊ะๆเลย โดยมีเครื่องหมายเท่ากับเป็นเหมือนตราชั่งคอยบอกเราอยู่ แล้วมันก็มักจะมีตัวแปร หรือที่เราเรียกว่าเจ้าค่าปริศนาซ่อนอยู่ด้วย เป้าหมายของนักสืบอย่างเราๆก็คือ หาให้เจอให้ได้ ว่าไอ้เจ้าตัวแปรนั้นน่ะ มันคือเลขอะไรกันแน่ ที่จะทำให้ตาชั่งสองข้างเนี้ยมันเท่ากันพอดี โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยกับส่วนแรก ปริศนาแห่งความสมดุล ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับว่า สมการเนี่ยมันก็เหมือนกับตราชั่งที่สองข้างของมันเนี่ยจะต้องเท่ากันเป๊ะๆเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ใช่เลยครับ หัวใจของสมการมันก็คือความเท่าเทียมนี่แหละ มันกำลังบอกเราว่าไม่ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยหน้าตาของมันจะดูต่างกันแค่ไหน แต่ลึกๆแล้วมูลค่าของมันต้องเท่ากันเสมอ การแก้สมการก็เลยเหมือนกับการตามหาค่าที่จะมาทำให้ความเท่าเทียมเนี้ยมันเป็นจริงขึ้นมาได้ และเพื่อที่จะรักษาความสมดุลนี้ไว้ให้ได้เนี่ย มันก็มีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งครับ ต้องบอกว่าเป็นกฎข้อเดียวเลยที่สำคัญที่สุด ในการแก้สมการทุกรูปแบบบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ และนี่แหละครับกฎทองคำที่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรกับฝั่งหนึ่งของสมการ จะบวกจะลบคูณหรือหารอะไรเข้าไปก็ตาม เราจะต้องทำสิ่งเดียวกันเป๊ะๆกับอีกฝั่งหนึ่งเสมอ ลองนึกภาพตราชั่งตามอีกทีนะครับ ถ้าเราหยิบของออกจากจานฝั่งซ้าย แต่ไม่หยิบออกจากฝั่งขวา ตราชั่งมันก็เอียงทันทีเลยใช่ไหมครับ สมการก็เหมือนกันเป๊ะๆเลย เอาละพอเรารู้กฎแล้ว ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือ สี่ อย่าง ที่เราจะใช้ในการแยกเจ้าตัวแปรปริศนาเนี่ยให้อยู่ตัวคนเดียว เพื่อที่เราจะได้รู้กันสักทีว่าค่าที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ เครื่องมือของเราเนี่ยก็คือการกระทำที่มันตรงกันข้ามกันนั่นเองครับ คิดง่ายๆเลยนะว่าถ้าเราอยากจะแก้หรือว่าย้อนกลับการกระทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องใช้สิ่งที่มันตรงข้ามกับมันเสมอ ใช่ไหมครับ อย่างถ้าตัวแปรมันถูกบวกอยู่ เราก็ใช้การลบเข้ามาแก้ ถ้ามันถูกคูณอยู่ เราก็ต้องใช้การหารเข้ามาจัดการ มันเหมือนการปลดล็อกกุญแจนะครับ ที่ต้องใช้ลูกกุญแจที่ถูกต้องเท่านั้น เอาละมาลองดูปริศนาแรกกันเลยครับ x บวกห้าเท่ากับ สิบสอง ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวแปร x ของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่คนเดียว มันมีเลข ห้า บวกพ่วงอยู่ด้วย เราจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะทำให้ x มันเหลือตัวเดียวได้ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็ใช้เครื่องมือที่ตรงข้ามกันนั่นเอง ในเมื่อ ห้า มันบวกอยู่ เราก็เลยต้องใช้การลบ ห้า เพื่อกำจัดมันออกไป และที่สำคัญตามกฎทองคำเลยนะ เราต้องทำแบบนี้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายพอเราลบ ห้า ออกปุ๊บ ก็จะเหลือแค่ x ส่วนฝั่งขวา สิบสอง ลบออก ห้า ก็จะเหลือ เจ็ด เป็นไงครับ ปริศนาไขกระจ่างแล้ว มาต่อกันที่ปริศนาชิ้นที่ สอง เลยนะครับ สี่ x เท่ากับ ยี่สิบ ไอ้คำว่า สี่ x เนี่ยมันก็คือ สี่ คูณอยู่กับ x นั่นเองนะครับ ตอนนี้เจ้า x มันถูกเลข สี่ คูณอยู่ เราจะใช้เครื่องมืออะไรมาปลดล็อกมันดีแล้วครับทีนี้ ใช่แล้วครับ ก็ต้องใช้การหาร ซึ่งมันตรงข้ามกับการคูณ เราก็เลยเอา สี่ เนี่ยไปหารทั้งสองข้างของสมการเลย ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x ตัวเดียว ส่วนฝั่งขวา ยี่สิบ หารด้วย สี่ ก็จะได้ ห้า เห็นไหมครับ พอเราใช้เครื่องมือที่มันถูกชิ้น ปริศนามันก็คลี่คลายได้ไม่ยากเลย เอาละ ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบมือแล้ว แล้วก็เข้าใจกฎทองคำกันแล้วด้วย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะเอาทักษะทั้งหมดเนี้ยมารวมกัน เพื่อไขปริศนาที่มันท้าทายมากขึ้น ก็เหมือนกับนักสืบที่ต้องรวบรวมหลักฐานชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อไปไขคดีใหญ่นั่นแหละครับ ลองดูสมการนี้สิครับ สาม x บวก สอง เท่ากับ x บวก แปด โอ้โห คราวนี้เจ้าตัวแปร x มันดันอยู่ทั้งสองฝั่งเลย แถมยังมีตัวเลขบวกอยู่ด้วย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เราแค่ต้องใช้เครื่องมือของเราอย่างเป็นระบบ ค่อยๆทำไปทีละขั้นเท่านั้นเอง อ่ะ ลองมองแยกสองฝั่งแบบนี้ก่อนนะครับ เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ก็คือทำให้ x เหลืออยู่ตัวเดียวที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้ได้ แล้วก็ย้ายตัวเลขทั้งหมดไปอยู่อีกฝั่ง โดยที่แน่นอนยังต้องรักษาสมดุลของตาชั่งนี้เอาไว้ เรามาถอดรหัสไปพร้อมๆกันทีละขั้นเลยนะครับ ขั้นแรกสุดเลย เป้าหมายคือรวมตัวแปรทั้งหมดไว้ฝั่งเดียวกันก่อน เพื่อให้มันจัดการง่ายขึ้น เราก็เลยลบ x ออกจากทั้งสองฝั่ง ซึ่งจะทำให้ x ที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยหายไป โอเค พอมาถึงขั้นที่ สอง ตอนนี้เราก็ต้องจัดการกับตัวเลขบ้าง เราก็เลยลบ สอง ออกทั้งสองข้าง เพื่อแยกพจน์ที่มีตัวแปรออกมาให้โดดเดี่ยว และขั้นสุดท้ายครับ เพื่อให้เหลือ x ตัวเดียวจริง ๆ เราก็ใช้การหารด้วย สอง ทั้งสองฝั่ง และคำตอบของปริศนานี้ก็คือ x เท่ากับ สาม นั่นเองครับ การแก้สมการเนี่ยนะครับ เอาจริง ๆ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตัวเลขนะ แต่มันคือการฝึกฝนกระบวนการคิดที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ ก็อย่างที่ว่ามาทั้งหมดแหละครับ สุดท้ายแล้วการแก้สมการมันก็คือการถอดรหัสปริศนาจริง ๆ นั่นแหละ ตัวแปรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ และการที่เราค่อยๆย้ายข้าง ค่อยๆ จัดการตัวเลขไปทีละขั้น มันก็เหมือนกับการไขปริศนาไปทีละเปลาะ ทีละเปลาะ จนกระทั่งเราเจอคำตอบสุดท้าย แต่ว่าทักษะที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่ซ่อนอยู่ในการแก้สมการเนี่ย คือการฝึกให้เราคิดอย่างเป็นระบบครับ มันสอนให้เราไม่ตื่นตระหนก เวลาเจอปัญหาที่มันดูซับซ้อน แต่ให้เรามองหาขั้นตอนเล็กๆ ที่พอจะทำได้ เพื่อค่อยๆ คลี่คลายปัญหาไปทีละเปราะ และที่สำคัญนะ ทุกครั้งที่เราแก้สมการได้สำเร็จอ่ะ มันก็เหมือนการพิสูจน์ให้ตัวเราเองเห็นว่า เราสามารถเอาชนะความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีสมการหรือปัญหาอะไรบ้าง ที่กำลังรอให้เราเข้าไปใช้ทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อถอดรหัสและหาทางแก้ไขมันอยู่ ลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับ บางทีคำตอบของสมการชีวิตข้อต่อไป อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้